ทุกคนเห็นไหมครับกระทะใหญ่แค่ไหน24นิ้ว เพราะว่า
แล้วก็ใส่กิมจิ
ใช่ อันนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคน
ชิ้นใหญ่มาก
맛있다. 너무 맛있다. สวัสดีครับผมยุนนะครับวันนี้นะครับทุกคนผมมีเตาใหม่นะครับ วันนี้นะครับผมมีกระทะใหม่นะครับเมื่อก่อนผมบอกว่าอยากได้กระทะแบบเกาหลีใช่ไหมครับแล้วก็หลายๆคนแนะนำให้เขียนคอมเมนต์ให้ผมก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับแล้วก็สุดท้ายผมก็ เลือกกระทะแล้วกระทะคือ กระทะที่โรตีนะครับทุกคน
กระทะทำโรตี
กระทะทำโรตีตอนส้มกับผมไปตลาดใช่ไหมครับเราชอบซื้อกินโรตีนะครับผมก็ดูทำโรตีอยู่ดีๆใช่ไหมครับผมก็คิดออกปุ๊บนะครับโอ้ยกระทะเนี้ยรู้ดูเหมือนมันกระทะเกาหลีเพราะว่ามันอยู่ตรงกลางข้างในเข้าไปอีกนิดหนึ่งใช่ไหมครับก็เลยผมก็ซื้อมา
ตอนแรกเราไม่รู้ว่ามันเรียกว่ากระทะอะไรเลย search ว่ากระทะทำโรตี
ใช่ ใช่ <laughs> แล้วก็เราได้แล้วนะครับเพิ่งมาจากโรงงานตอนแรกผมก็ได้ปุ๊บสีดำหมดเลยนะครับใช่ไหม
เขาทากันสนิมไว้
แล้วก็แม่กับส้มเอาน้ำมันมาทาทาทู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 ให้มันสะอาดแล้วผมก็ให้ดูนะครับอันนี้ก็ตลกตอนแรกผมคิดว่าอันนี้ก็หนึ่งเซตคือ2อันใช่ไหมครับแต่ว่าอันเดียว แล้วก็จ้าจันอันนี้นะครับกระทะทุกคนเห็นไหมครับกระทะใหญ่แค่ไหน24นิ้วตอนแรกผมคิดว่า24นิ้วก็ยังน้อยน้อยนะครับแต่ว่าจริงๆไม่ใช่แล้ว24นิ้วก็ใหญ่มากวันนี้ผมทำเมนูชื่อกิมจิชีสซัมกยบไซมารีนะครับ
ชื่อยาวจัง
ยาวไหมแปลว่าเอาหมูสามชั้นใส่กิมจิกับชีสแล้วก็ม้วนนะครับทุกคนจริงๆคนเกาหลีน่าจะหลายๆคนก็รู้แต่ว่าผมก็เพิ่งรู้นะครับอาหารนี้ดังในเกาหลีน่าจะผมก็ไม่ไปเกาหลีนานแล้วไม่อยู่ที่เกาหลีนานแล้วก็เลย
ไม่อัปเดต
ไม่อัปเดตนะครับทุกคนอันไหนดังอันไหนไม่ดังอะไรเงี้ยกระทะใหม่ก็มาใช่ไหมครับอาหารนี้ต้องใช้กระทะ
ของก็พร้อม
ก็เลยวันนี้ผมก็ทำให้ดูนะครับ นี่วันนี้เตรียมของไม่เยอะผมก็ซื้อมาสองแบบนะครับหมูสามชั้นกับอันนี้เบคอนนะจริงๆต้องใช้หมูสามชั้นนะครับแต่ว่าเบคอนก็น่าจะใช้ได้นะลองดูอันไหนอร่อยกว่าหัวหอมกับเห็ดเข็มทองจริงๆเห็ดเข็มทองวันนี้ไม่ใช้นะครับทุกคนแต่ว่าส้มชอบกินเห็ดเข็มทองก็เลยผมก็เตรียมไว้จะม้วนให้แล้วก็อันนี้ กิมจิเมื่อก่อนเราทำกิมจิกินหมดแล้วนะครับก็เลยผมก็ซื้อมาใหม่แล้วก็นี้ชีสแค่นี้แหละวันนี้จุดไฟใช้อันนี้ดีกว่า
เปลือกมะพร้าว
แม่เตรียมไว้ไม่รู้
เปล่าแม่เอาไว้ทำต้นไม้
เอาจริงเหรอแต่งหน้าอันนี้ใช้ได้หรือเปล่า
เออ ใช้ได้
จุดไฟแล้วใช่ไหมแล้วก็มาเผาอย่างนี้ไง
โอป้าใส่เสื้อตัวนี้อีกแล้ว
เพราะว่าอะไรรู้ปะ
เพราะว่า
เขาคิดว่าวันนี้ต้องทำงานอะไรเยอะเยอะไง วางก่อนแล้วก็เราหั่นผักก่อนนะเธอดูดิเขา skill up นะดูดิ
ใครสอนมาเนี่ย
ดู YouTube เยอะก็เลยเขาก็รู้
เข้าตายัง
ยังเฮ้ยเธอ ไม่ต้องพูดดีพูดเลยว่าเข้าตาจริงอาหารนี้อร่อยมากนะจะบอกให้
เดี๋ยวดูกันว่าวันนี้จะอร่อยหรือเปล่า
น่าจะเธอก็ชอบเหมือนกันนะเพราะว่าอันนี้
เขาชอบอยู่แล้วเขาเห็นหมูสามชั้นและเห็นเบคอนแล้วเขาก็ชอบแหละ
วันนี้ทำเยอะไหม
พอกิน
จริงๆพอกินอะคือ <laughs> ยากมากนะ
ประเด็นคือแม่เธอบอกว่าทำน้อยไปอีก
ทุกคนผมมีอะไรจะบอกนะครับส้มก็ยังบอกว่าผมก็ทำเยอะใช่ไหมครับแม่เกาหลีโทรมาบอกว่าต้องทำเยอะกว่านี้ <laughs> อันนี้กินพออะไรเงี้ยเขารู้แล้วทำไมผมก็ทำกับข้าวน้อยไม่ได้ต้องเข้าเด็กๆใช่ไหมแม่ทำอะไรก็ทำเยอะ
ก็เธอถึงได้อ้วน100 กิโลไง
เมื่อก่อนแม่มือใหญ่มากจริงๆมือใหญ่คือทำอะไรก็ทำเยอะไงซื้ออะไรก็ซื้อเยอะอะไรเงี้ยที่ไทยไม่พูดแบบนี้ใช่ไหม
มือใหญ่คืออะไรวะ ไม่ได้พูดมือใหญ่
มือใหญ่
มือเติบ
มือเติบก็เอากิมจินะยี่ห้อนี้ผมชอบนะครับจงกัดจิบ
ที่ไทยอย่างเดียวเปล่า หรือว่าไง
ที่เกาหลีก็เหมือนกันเขาชอบส่งยี่ห้อโอตุกิกับจงกัดจิบ
เหรอ อือหือได้กลิ่นออกมาแล้ว
โอ้ยกิมจิน่าจะอร่อยนะเธอได้กินไหม
ได้กลิ่นแล้วจ้ะ
ใช่ไหม
เยอะนะเธอ
กิมจิก็ต้องผัดนะครับทุกคนปกติผัดกิมจิกินกับข้าวอร่อยนะน้ำมันงานิดนึง อุ้ย <coughs> ต้นผัดใส่น้ำมันงาอร่อยนะ
ไหนดูกิมจิดิ กิมจิก็น่ากิน
อุ้ยอันนี้ต้องทำยังไงก่อน
<laughs> เธอ
ล้างมานะรอแป๊บนึง
ทุเรศล้างมายัง
ล้างแล้ว
ผัดทำไมอ่ะ
เพราะว่าข้างในไม่สุกเท่าไหร่ไงเราก็ใส่เกลือนิดๆก็ดีนะเหมือนปรุงรสไง อาหารนี้ตอนแรกดังไหนตลาดนะครับจังหวัดไหนนะผมก็ลืมแล้วเริ่มจะดังใช่ไหม
อืม
ตลาดที่ไหนก็มีนะ
ไหนขึ้นชื่อตลาดดิ
ตอนแรกตลาดนี้ดังที่สุด หัวหอม
ใส่เกลือเหมือนกัน
แต่ใส่เยอะไม่ได้นะครับถ้าเค็มมากก็กินไม่ได้นะเขาก็ดีใจอะไรรู้ป่ะเขาบอกว่าชอบกินอาหารของเขา
เออ มันมีอะไรอร่อยอร่อยแล้วตอนเนี้ย
ตอนเราอยู่ที่กรุงเทพใช่ไหมครับผมจะบอกว่าเนี่ยเขาก็ทำกับข้าวให้นะอาหารเกาหลีอร่อยมากส้มบอกว่าไม่เลยอยากทำอะไรก็ทำแต่ว่าเขาไม่กินนะอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ผมก็เสียใจใช่ไหมครับผมก็ร้องไห้อยู่ในห้องน้ำ
เวอร์
<laughs> ถ้าหัวหอมไม่พอก็ใส่กิมจิอย่างเดียวเนาะ
มันเยอะมากเลยนะเธอ
ป้าแดงก็มาทำงานกับแม่อยู่นะครับวันนี้ต้องทำเยอะแน่นอนให้แม่กับป้าแดงด้วย แล้วก็กิมจิต้องผัดสุดท้ายนะครับ
กระทะเปื้อน
เธอคิดว่าน้อยไปไหม
น้อย
ใช่ไหม
ใช่
น่าจะกิมจินี่อร่อยแน่นอนเพราะว่ามันได้กลิ่นหอมอ่ะ
กินได้ยัง
ยังครับ
อ้าวแล้วทำไมแค่กระทะเล็กอ่ะ
ผัดก่อนค่ะ
แค่ผัดก่อน
อ๋อดูหอมหอม
ช่วงนี้แม่ยุ่งนะครับทุกคนช่วยทำงานเกี่ยวกับหมู่บ้าน
เทศบาล
เทศบาลผมก็อ่านคอมเมนต์แล้วนะครับบางคนเขียนว่าช่วงนี้แม่ไกลไปไหนใช่ไหมแต่จริงๆยุ่งจริงๆนะครับช่วยทำงานเทศบาลเยอะผมก็เจอแม่หนึ่งวันไม่กี่ชั่วโมงอันนี้เครื่องในต้องผัดให้สุกๆนะครับผัดให้นิ่มๆมาเพราะว่ามวนแล้วก็ ทำให้มันข้างในสุกยากไงเอ้าป้าแต่งกับแม่ไปแล้วเธอ
เดี๋ยวแม่มา
เดี๋ยวแม่มา ไม่ต้องโหนหรอก
เออมันร้อนนะน่ะ
เปรี้ยวนิดนึงเปรี้ยวแบบอร่อยโอเคพอแล้ว
ผสมกันไม่ได้เหรอหมูสามชั้นแล้วสองเบคอนสอง
ได้นะเดี๋ยวทำหมูสามชั้นก่อนเพอหมูสามชั้นทำง่ายไงแล้วก็กิมจิใช่ไหมใส่น้อยๆดีกว่า ชีสแล้วแต่ชอบใส่เยอะแค่ไหนแล้วก็ใส่หอมใหญ่ นี่ม้วนยากอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ตุดใช่ไหมครับ ตุดต้องปิด โอเคเอาเบคอนด้วยนะอุ่นนี่
ไม่ต้องมาแอบขโมยเลย
วันหนึ่งอ่ะผมก็อยากทำอาหารเกี่ยวกับหัวใจไก่นะครับวางไว้แป๊บนึงอุ่นก็เอาไปเลย
เอาไปกินแพ็คหนึ่ง
<laughs> ใช่ก็เลยผมก็ทำไม่ได้ไปเลยเธอ อย่าเลยเขาเพิ่งรู้นะเนี่ยเบคอนทำยากจริงๆผมรู้แล้วนะครับทำไมที่ตลาดไม่ใช้เบคอนเท่าไหร่เบคอนมันรู้สึกมันไม่มีแรงอะเห็นไหมส้มชอบเห็ดเข็มทองใช่ไหมครับ
ใช่
เห็ดเข็มทองก็ใส่ให้ก็ได้วันนี้อาหารนี้ต้องใจเย็นๆทำนะ
อันนี้ต้องใช้ปากอ้ากินเหรอ
ตัดกินไง
ถ้าม้วนไว้มันจะไม่หลุดเหรอ
เขาดู YouTube แล้วก็ไม่หลุดนะ
<laughs>
<laughs> เธอคิดว่าหนึ่งม้วนนี่เท่าไหร่อ่ะที่เกาหลี
100ไม่รู้
ประมาณ50-60 บาท
แล้วคนหนึ่งต้องกินกี่ม้วนอ่ะ
ถ้าเขา10ม้วนก็ได้
อาหารนี้เรียกว่าอะไรนะอีกรอบสิ
กิมจิชีส삼겹살 말이
สโลหน่อยดิ
กิมจิคือกิมจิใช่ไหมชีสก็ชีสใช่ไหม
อืม
삼겹살คือหมูสามชั้น말이คือแบบม้วนตรงมากไหม
ตรง
แต่ว่าที่เกาหลีวัยรุ่นนะเรียกว่ากิมจิซัมมัลให้มันเอาคำที่คำเล็กๆมา
<laughs> อ่า
รวมกันไง
เป็น
กิมจิซัมมัล
หมูสามชั้นวางแปะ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  พอวางเสร็จแล้วแล้วก็ใส่กิมจิ
เพราะว่าเบ ใช่
เอาแบบชัดๆแล้วก็ใส่ชีส
ใช่
แล้วก็ใส่เห็ด
เห็ดเข็มทองหอมใหญ่
หอมใหญ่
โอ้ เยอะไหม สุดท้ายหมูใช้หมดแล้วนะครับทุกคนสีแดงอย่างนี้ก็คือหมูสามชั้นนะครับแล้วก็สีอ่อนๆอย่างนี้คือเบคอนถึงเวลาใช้กระทะใหม่แล้วนะครับทุกคนวันนี้ใช้กระทะ มือ ว้าว
ได้
รู้สึกมันเอียงนะ ได้ไหม
ได้แล้ว
ไม่เอียงใช่ไหม
ไม่เอียงแล้วจ้ะ ร้อนเร็วนะ
รุนเร็วมากอ่ะ ตอนนี้เขาเข้าใจไหมทำไมเขาใส่เสื้อเข็มยาวมา
เพราะว่าจะได้ไม่กระเด็นเฮ้ยกลิ่นเหมือนโรตีเลยอ่ะ
ทุกคนใส่อันนี้นะครับ
ใส่
อะไรนะ
พริกไทยดำ
ทุกคนอย่าใช้เบคอนนะครับอันนี้ดูดิเบคอนพังหมดเลยอ่ะแล้วก็ต้องทาน้ำจิ้มนะครับทุกคนปกติน้ำจิ้มเทริยากินะครับแต่ว่าเราไม่มีเทริยากิใช่ไหมครับที่บ้านมีอันเนี้ย
ซอสหมักนุ่ม อันนี้คิดเองหรือเปล่า
จริงๆต้องใช้ซอสเทริยากิแต่ท่านี้ดีนะเขาชอบมากเลยอ่ะ
จริงเหรอ ให้กี่คะแนน
อันนี้เก้าเพราะว่าตรงนี้ไม่มีอันเนี้ย
ขอบ
ไม่มีขอบก็เลยน้ำมันออก
ระวังหกเติมไม่ได้อ่ะกระทะอันนี้มีปัญหา
เฮ้ยใช่ทำยังไงดีอ่ะเติมทันไม่ได้อ่ะดังนั้นรีบผัดนะรีบผ่อนนะ
จ้ะ
อันนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคนน่ากินใช่ไหมครับเห็นไหมข้างในมีน้ำมันกิมจิก็ออกมาแล้วแล้วก็อันนี้ เบคอนทั้งพังหมดเลยกินแบบม้วนๆไม่ได้นะครับคนที่อยากจะทำใช่ไหมครับหมูสามชั้นอย่างเดียวนะผมจะแนะนำให้นะครับ โอเคเห็นไหมนี่เห็นไหม
อืม ค่ะ
เขากินชิ้นหนึ่งก่อนนะ
โหนั่นชิ้นหนึ่งแล้วเนี่ย
อุ้ย
ชิ้นใหญ่มาก
อร่อยนะ ได้กินกิมจิด้วยชีสด้วย
ชิ้นใหญ่มาก
ว้าว เบคอนนะรสชาติเป็นยังไงจะพังหมดแล้วเนาะ อุ้ยแต่แล้วพังหมดอีกอ่ะ
เบคอนมันหดตัว
จริงๆเบคอนอร่อย
เบคอนอร่อยใช่
แต่ว่าทำมีปัญหาคือทำม้วนไม่ได้ เย้เอาเป๊ปซี่มาแล้ว
เขาแช่ไว้ในช่องฟรีซ
อันนี้ต้องกินกับเป๊ปซี่นะครับทุกคนโห
เป็นวุ้นด้วย
ในกล้องเห็นไหมครับเป็นบุญแล้วอ่ะ ว้าว้าชื่นใจเลยเมื่อกี้ผมก็นั่งพัดอันนี้ร้อนใช่ไหมครับว้าเป๊ปซี่แก้วหนึ่งลืมหมดแล้วอย่างเล็กๆอันนี้ให้เธอนะ เธอเอาไปตักกินเองนะ
จ้ะ
ว้า เราก็ลองกินเบคอนด้วยนะครับทุกคน เบคอนม้วนพัง วันนี้ใช้กิมจิแบบเปรี้ยวๆดีนะครับทุกคนผมก็แนะนำให้ว่าใช้กิมจิเปรี้ยวกิมจิเก่า
มีความสุขมากใช่ไหม
เยอะมากเยอะอีกแล้วว่าน่าจะแม่เกาหลีพอใจไหม
บอกออมม่าดิ
엄마 오늘 나 요리 많이 했어. 엄마가 많이 하라 그래서. 근데 해보니까 너무 많네. 다 먹을 수 있을지 모르겠다. 맛있다. 너무 맛있다. 그냥 อิ่มแล้วนะ
เขาก็อิ่มแล้วจ้ะ
ชิ้นนี้ชิ้นสุดท้ายนะครับทุกคนกินไม่ไหวแล้ว
อิ่มแล้วใช่ไหม
กินไม่ไหวแล้ว
สะใจไหมวันนี้ใช้กระทะใบใหญ่
ว้าทุกคนวันนี้ทำกิมจิชีสซัมเกียบไซมารีเสร็จแล้วนะครับกระทะใหม่ใช่ไหมครับก็ดีนะครับแต่ว่าน้ำมันออกมาปุ๊บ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 อย่างเนี้ยทำให้ร้อนนะ
มีที่ยกหูเดียวด้วยเติมถ่านยาก
ใช่ทำไมมีหูเดียวอ่ะทำไมไม่มีสองหูใช่ไหม
อืม
ผมก็อยากใช้กระทะนี้บ่อยๆแต่ว่าไม่รู้ทำอะไรดีทำไมผมไม่คิดก่อนซื้อเนาะซื้อก่อนเดี๋ยวค่อยคิดไม่รู้เหมือนกัน แล้วทุกคนช่วยคิดให้หน่อยนะครับช่วยเขียนคอมเมนต์ข้างล่างให้หน่อยนะครับโอเคนะครับทุกคนวันนี้แค่นี้กันนะครับเจอกันวิดีโอหน้านะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ